ครับพี่น้องครับก็หลังจากที่กลับมาพักผ่อนที่บ้านนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือว่ามาเยี่ยมแม่นะครับ เยี่ยมครอบครัว แล้วผมก็ บอกไว้ว่า จะทำครัวใหม่ให้แม่นะครับ เดี๋ยวมาดู ห้องครัวใหม่ของคุณแม่ คุณแม่กำลังนั่งกินข้าวอยู่ ครับ นี่คือ ภายนอกนะครับ นี่คือภายนอก ก็นี่นี่คือตัวบ้าน ตัวบ้านนะครับ แล้วก็ต่อ ต่อมาจากตรงนี้นะครับ อ่า เราเข้าไปดูเลยครับ โอเค เข้ามาแล้วครับแม่กินข้าวอยู่ครับ
สวัสดีจ้า
อืม
กำลังกินข้าวอยู่จ้า
แม่กินข้าวอยู่
อืมกินข้าวเที่ยงกินข้าวนำกันเด้อจ้า
ครับ ก็นี่ฮะ
น้ำพริกปลาทู โอ้ฝนก็จะตกแล้วด้วยนี่ครึมๆนี่ น่านตกมาแล้ว
ฝนตกแล้วครับ นี่ นี่ก็ห้องครัวนะครับ จะได้ยินเสียงฝนหน่อยนะครับ
อืมฝนมาแล้วจ้าฝน
ส่วนนี้คือ
อยากให้ตกมาหนักๆไปเลย
ซิงค์ ซิงค์สำหรับ ล้าง เครื่องครัว ล้างมือ เป็น
อืม
บานเลื่อน
ข้าว
ก็จะเห็นบรรยากาศข้างนอกนะครับ
อืม อืม
อยู่ข้างนอก
มองไปหลังบ้านสวนข้างนอก
ใช่ จะมีสวนเดี๋ยวเล้าไก่ตัวนี้คงต้องรื้อนะครับโอเคต้องรื้อ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ทำอาหารนะครับ เตาแก๊ส เตาแก๊สเก่าแล้ว คลิปตอน ก่อนหน้านี้ที่ที่ยังเป็นสภาพชื้นแฉะอยู่นะ
ตอนนี้ได้สบายหน่อยละ ไปได้ห้องครัวนี่ก็โอ้ย
นี่ครับ
ดีใจ
นี่ก็ส่วน ถ้าเป็นถ้าเป็นแบบเดิมเนี่ยจะเป็นสภาพชื้นแฉะนะครับเปรียบเทียบกันดูนะครับนี่คือสภาพ สภาพใหม่ แล้วก็ แล้วก็กลับไปดูสภาพเก่าเลยครับ นี่คือตัวบ้าน และนี่คือ ครัว ครับ ให้ดูจะจะจดๆไปเลย นี่คือหลังบ้าน นี่คือสภาพ มีพื้นที่ใช้สอย กว้างมาก ก็ สบายหน่อยแล้วทีนี้แม่
บาย
สบายตรงนี้ก็จะเป็น
ไม่สบายแล้ว
ไม่ ไม่ต้อง
ล้างจานก็ไม่ต้องไปตากฝนตากแดด
ยุ่งยาก อ่าตรงนี้ก็เป็นหน้าต่าง
ตอนแรกก็
เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าตั้งใจจะเอาแบบนี้แหละตั้งแต่ที่แรกนะครับเขียนแบบมาให้ช่างเขา ทำก็ถือว่าก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ ถือว่าใกล้เคียงแล้วก็ออกมา ออกมาดูดีมาก ครับก็ห้องครัวใหม่ของคุณแม่นะครับก็เสร็จสมบูรณ์ สวยงาม ด้วยดีนะฮะก็ จากนี้ไปก็คงอยู่เย็นเป็นสุขขึ้นนะครับ ก็คลิปห้องครัวใหม่ ของคุณแม่ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เอาลืมบอกลืมบอกงบประมาณงบประมาณในการ ทำห้องครัวก็อยู่ที่ เอ่อเกือบเจ็ดหมื่นนะครับเกือบเจ็ดเจ็ดหมื่นนะครับเนี่ย ที่ทำเนี่ยตรงเนี้ยแค่ตรงเนี้ยแค่ห้องครัวเนี่ย ก็โอเคนะครับ ถือว่าพอใจนะครับพอใจอยู่ สวยจริงๆสวยกว่าในตัวบ้านอีกนะ นั่นคือตัวบ้านนะครับ เรามาดูในส่วนของ ห้องครัว นี่ครับ ห้องครัว สวยงาม โอเคครับ ลาจริงๆแล้ว ก็ จบ คลิป ห้องครัวใหม่ของคุณแม่นะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ